เข้าสู่คอนเสิร์ตแรกของอันดาแล้วก็ลูกแก้วนะคะ One World One Sky Concert
ว่าไงลูก
คือหนูอยากตาเป็นแฟนพี่อะ
เอาแกเป็นหลานเขาเหรอ
The next song.
คือ เพลงยังไม่ขึ้น ฝ่ายชมพูฝ่ายฟ้า สู้แข่งกัน สวยมากปึ้งมากพี่อันดาหันทางไหนก็ปึ้งหันขวาก็ปึ้งหันซ้ายก็ปึ้ง สู้ๆนะวันนี้ ตอนนี้ปัจจุบันมีแต่เธอเท่านั้น สวัสดีนะคะทุกคนขออนุญาตเปิดคลิปเลยเพราะว่าอะไรรู้ปะคืองงมากปึ้งเป็นไรอ่ะ คือแต่งเกินไปปะ
บ้าอะไรนี่ชุดเดียว เรียบๆเอาเรา
นี่ขาวดำ วันนี้เราจะมากินฟูทักกันนะคะ
ซึ่งฉันกินไปแล้วรอบหนึ่ง
อ่ะ จริงเหรอคือที่จริงนี่รอเพราะว่าจะถ่ายคลิปด้วยเลยนะเนี่ย
ว้าวกินหมดแล้วเขาจะเก็บแล้ว
อ้าวคือเรามาช้าไปปะไม่คือฝนตกไปแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่บ้านฉันก็ฝนตก
ฉันมาถึงแล้วฝนตกพอดี
จริงเหรออุ้ยสวยจัง
ฉันใช่ไหมขอบคุณนะ
สวัสดีนะคะ กินอะไรดี วิปิด มาวิปินหน่อยได้ป่ะมาวิปินหน่อย เดี๋ยวอะไรดี
แล้ว
อ้าว
เฮ้ยบอกแล้วมาช้า
จริงเหรอ
ว่าไงลูก
คือหนูอยาก
อยากกินอะไรคะเนี่ยได้กิน
พี่โอสวัสดีค่ะ
สาวทั้งหลาย
อุ้ยผัดไทยหมดแล้วเหรอคือไม่มีอะไรให้หนูกินแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะ ไม่อยู่ในท้องฉันนะตอนนี้
จบละ ให้หนูกิน สวัสดีค่ะ อ๋ออันนี้ วอล์ก
อันนี้แล้วไก่
ตาเป็นแฟนพี่อะ
เอาแกเป็นหลานเขาเหรอ ตาเป็นแฟนที่เรียกว่ายาย
นี่นะคะจากบ้านอันดาลูกแก้วลูกแก้วใช่ไหมอันนี้
นี่ไง
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจะบอกว่า
โอ
เดวี่กับปิ่นเนี่ยมาเป็นตัวแทนอันดาลูกแก้วเก็บแทนแล้ววันนี้
้ ใช่
ได้ลูกแก้วกินเยอะ ปิ่นกับเดวี่อีก10 ไม้ค่ะ
ใครกินผัก อร่อยมาก ที่จริงยังไม่ได้กินข้าวมา เลยมาอาศัยที่นี่ สรุปหมดค่ะ ฝนตกก็ไม่หวั่น ขอบคุณนะคะ คือคนเราจะกินกี่อันน่ะ
ได้เรื่อย
อืม
อร่อยไหม มินิโรตี
อร่อย เปรี้ยวๆ
โรตีด้วยค่ะ
อันนี้ไม่ได้มีกล้วย อร่อย ตอนนี้ของข้าวของหวานผสมกันละ
ไม่เป็นไรมันลงไปในกระเพาะเหมือนกัน
โอ้นี่ของบ้านอันดาลูกแก้วนะคะ สวยมาก อันนี้ของบ้าน ลูกแก้ว สวยมาก อันนี้เขาก็สัมภาษณ์กันอยู่นะคะ พี่ๆน้องๆน่ารักมาก นี่ของพี่อันดา โอ้ so many นะ เดี๋ยวเราแบบว่ามาถ่ายตู้นะคะ โอ้ อันไหนดีปิ่น เอาอันดาลูกแก้วไหมอันดาลูกแก้ว เออ โอเค เธอ วันนี้ เป็นวันดี ขอให้มีกันและกันตลอดไปนะ ไปแล้วไปแล้ว ดูคอนเสิร์ตให้สนุกนะคะ บ๊ายบาย ไปเดี๋ยวเราเข้าไป ห้องแต่งตัวไปหาพี่อันดาลูกแก้วกันนะคะทุกคน ไป let's go เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่สาว
ทำไม อันนี้คือกินอะไรมา
หืม
คือกินข้าวมาปักพริก
ยังไม่ได้กินอะไรเลยไม่ได้ทาลิป
คือวันนี้แต่งตัวเหมือนนี่เลยตัวโซนี่เองเจิลที่เป็นเมลอนอะ
สวยไหมคะ
ก็งั้นๆอะ
อย่านะคะอย่านะคะ
ไหนๆเอามาถ่ายด้วยกันก่อนอะเร็วหนึ่งคำเราทุกคนเราคนอื่นไปไหนกันหมดแล้ว
น่าจะไป sound check กันหมดละนะแพรวาอยู่นั่น
มี congratulation มาให้
เป็นเลยชนันดาลูกแก้วนะกินแทน
อร่อย
อืม
วันนี้แพรวาเป็นแมว
ใช่
อยู่นู่นนะคะ
น่ารักมาก
เดี๋ยวพาไปสวัสดีแพรวา ไหน อุ้ยเหมือนแมวไอ้นี่เลยอะ
บอกแล้วใช่ไหมมะม่วง
แมวที่อยู่ในโตอิน
ใช่ไหมมะม่วงปะ
ใช่แมวม่วง
นี่มาแล้ว
สวยงามรอไป sound ไม่ไป sound check หรอ
ไม่เป็นรอบ
อ๋อเหรออ๋อ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ข้างใน hall แล้วเป็นรอบ sound check นะคะ นี่
The next song
คือ เพลงยังไม่ขึ้น เพลงยังไม่ขึ้นเพลงยังไม่ขึ้น
ได้ พูดมามีความรู้สึกแบบว่า
อ๋อม่วนจอยไว้ก่อน
แอบรักเพื่อนไหมคะ
เออไปค่ะ เดี๋ยวเรารอดูแล้วก็ถ่ายบรรยากาศมาฝากนะคะทุกคน
แนะ แนะแนะ
คือ inner เขามาเต็มมาก ฝ่ายชมพูฝ่ายฟ้า สู้แข่งกัน เอ้า ใครมา
คนน้อยมาก
โอ้โห น้องเมอร์มาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยน้องเมอร์อะ
ขณะก็อยู่เป็นคนที่สามนะคะพี่
ไม่
<laughs> หรือในนี้มีมากกว่านั้น
มีปิ่นเข้าห้องน้ำอยู่
อ๋อ ไม่เห็นถ้าเกิดยังไม่ถึงจบ
เออวันนี้ยังไงคะ
เนี่ยธีมสีขาวนะคะเหมือนถูกธีมเหมือนนัดกันตอนนี้
จริง สวัสดีค่ะ น้องอามัดนะคะ ของเรามาแล้วไม่ได้เจอนานเลยเป็นไงบ้าง นานฮะนานโขนนี่แปลว่าอะไรอ่ะ
นานมาก
อ๋อ นานมากพอดีว่าเป็นเด็กอินเตอร์ค่ะเข้าใจ เอออ่ะคือทำไมหนูต้องชอบแพนมาฝั่งนี้วะ คือเป็นอะไรงงมาก
รักนะคะ
เออ
ชาวลูกโลก แล้วก็ชาวท้องฟ้านะคะ
เออ
ด้อมเดวี่ชื่อด้อมอะไรคะด้อมตานีหรือเปล่า
ชื่อกูดกูดสวยขนาดนี้เป็นตานี้ได้ไง
กู๊ด ชอบสีเขียวนะคะเผื่อใครอยากจะเอาอะไรมาให้
อุ้ย เบอร์แบงค์20
แน่ๆเลยไม่น่าพูดเลย
ชอบสีเทา
ชอบสีเทานะคะเทาๆค่ะที่บ้านทำธุรกิจสีเทาค่ะ
โดนจับแน่ สวัสดีค่ะ เอ้ยใครเอ่ย
มาวินครับ
เออ มาวินครับเดวี่ครับ
จำพี่ได้ไหม จำไม่ได้
ชื่ออะไร น้าเปลี่ยน
คือตอนเจอน้องคือน้องไม่ได้แต่งหน้า
น้องจำไม่ได้ไม่ใช่เลยนะ คือยาวแบบจะถึงหูแล้วอะอะไรเนอร์ คือเฉี่ยวมาก
ไม่ได้ใส่แว่น
เจ๊กว่าจะเสด็จมานะคะ คนเนี้ย
สวัสดีค่ะอันนี้เป็นประธานก็ต้องมาช้าๆหน่อย
คือต้อง ให้น้ำไหลไฟไหม้ก่อนถึงจะมา
ตัดลิปบิน อุ้ยไหนดูภาพรวมเร็ว
ภาพรวมอ่ะภาพรวม
สวัสดีนะคะ
นี
เตรียมพร้อม่ยังเตรียมพร้อมกรีดกราด
เตรียมพร้อมขึ้นเวทีละ
อุ๊ยเลย วันนี้มาได้บทเพลง
บทเพลงที่ร้องไม่ได้
ยายแลม
คือซื้อลิขสิทธิ์เพลงนี้เถอะถ้าจะร้องบ่อยขนาดนี้
ยายแลมอีกเหรอ
เป็น vlog ชน vlog ใช่ เป็น vlog
อันนี้อันคัดนะ
สวัสดีค่ะ เดวี่ค่ะ
Walk week walk day
Vlog week วันนี้มาให้กำลังใจ เพราะว่าเดี๋ยวปีถัดไปเดี๋ยวเราอีก
ใช่ค่ะ
คอนมอสอะขึ้นบ้าง คอนมอสขึ้นบ้าง
เพื่อนหน่อยวันนี้วันจริงและสองสาว
ขอให้โชคดีแล้วก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ขอให้ enjoy กับ stage ทุกอย่าง
สวยมากปึ้งมากพี่อันดาหันทางไหนก็ปึ้งหันขวาก็ปึ้งหันซ้ายก็ปึ้ง สวยอยู่แล้วป้าคนเนี้ย เอ หน้ามาปาดข้างใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็ไม่ต้องชอบ
เจาะคงเจาะคิ้วนะ
คิ้วบาก ปึ้งปึ้งปึ้งรอดูเลยค่ะ
ได้
นี่แหละของจริง
ตอนเพลงคอสมอสจะรอดูทุกคนยืนเต้นนะคะ
เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ sound check โบกมือแบบว่า360องศา
จริงเหรอโชว์ใต้วงแขนด้วยเนี่ย
จริง ใช่ถูกคือไอ้นี่ต้องเข้าแล้วนะโลออนโลออนต้องเข้าแล้วจริงสวยมากสู้ๆนะวันนี้ตอนนี้ปัจจุบันมีแต่เธอเท่านั้น
โอ้โห
ปึ้งปัง
ปึ้งปัง
มาแล้ว
ขอบคุณชาวอนันตมน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเสิร์ตแรกของอันดาแล้วก็ลูกแก้วนะคะ One World One Sky Concert
วันนี้ดีใจมากเลยที่ทุกคนมาอยู่ที่นี่นะคะ
อันดาหล่อมาก อุ้ยพี่อันดาหล่อมาก
หล่อมากอยากได้ค่ะอยากได้เป็นแฟนค่ะ
เดี๋ยวเขาก็หึงกันหรอกไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ยอ๋อไม่ได้เหรอ
หึงเธอนะ
ลูกแก้วอุ้ยลูกแก้วพูดอ่ะ
นี่มันนางเอกละคร
โพใหญ่มากชอบชอบอยากดู
เธอหายสมบัติเธอรักเธอเยอะมากคนอื่นเขาไม่ได้แค่พี่ชายแต่ทำตัวตึงตัวอันตราย
ขอบคุณสวงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน
ร้องไห้แล้วทำไมร้องไห้
เกิดอะไรขึ้น
คุณใจ
อันนี้จริงเพราะว่าเจอบ่อยมากสมมติเล่นอยู่มองไปอุ้ยทำอะไรกันแต่เขาน่ารักนะเขาแบบว่าเคมีดีมาก
เอ็นดูแล้วก็รู้จักอันดาลูกแก้ว
It's raining
เป็นอะไร
สวยๆแบบนี้ สวยไหมคะทุกคน แล้วก็
ร้องไห้เฉยเลย
ภูมิใจไงแบบว่าคือแบบมันดีมากจริงๆภูมิใจมากอะ
เนาะใช่ไหม ไว้ขึ้นบ้าง
ไปด้วยกันนะ
ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ชื่อพี่วันนิซ่า วันนิซ่าอายุ24ค่ะ
เออ เออดีใจเพราะจริงๆเห็นบ่อย แต่ว่าไม่เคยทักทายกัน
แต่เจอผ่านงานบ่อยมากหลายงาน
ได้เลย
เต้นได้เต้นได้นะ
แต่เราเป็นหมีเนย แล้วพี่ไอซ์เป็นไงบ้างช่วงนี้งานเยอะไหมคะ
ยุ่งยุ่งช่วงนี้ยุ่งยุ่งแต่ว่าก็เริ่มโล่งขึ้นแล้ว
อุ้ยแต่หนูเห็นพี่ไอซ์เป็นแบบ CEO เจ้าของบริษัท
เหนื่อยเพราะว่าไม่ใช่งานที่ถนัด ใช่แบบเพิ่งมาเป็นสายแบบวงการเลย
อ๋อจริงเหรอแล้วตอนแรกพี่ไอซ์ทำอะไรมา
จริงๆเราเปิดบริษัท tech บริษัทแบบเขียนโปรแกรม
อ๋อจริงเหรอแต่ว่าก็เก่งมากนะที่แบบว่ามาแบบทางนี้อะไรอย่างเงี้ย
มาลองทำดูแล้วก็สนุกดีค่ะ สนุกกว่าที่คิด
นี่บอกแล้วว่าขอ VIP ข้างหน้า
ได้
ที่หนึ่งเลย
สุดเลย
หน้าสุดเดี๋ยวจะแบบถ่ายแบบเต็มๆเลย ของโปรดคอสมอสจริงปะ ทุกคนชอบกินไอติมนี้มาก ใช่ อร่อย จากที่บ้านพี่อันดานะคะ
ชอบอ่ะ ผมเสียทรงเลิศอ่ะ ไหนลองเขียนท่าผมเสียทรงให้รอบหนึ่งเร็ว
ผมเสียทรง
ผมกำลังเสียทรงรอกระดานโดนใจ เดินใจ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 เดิน ผมกำลังเสียทรงรอเธอโดนใจ
นะเดี๋ยวนะ มีอะไรให้ดู ลูกแก้วทิ้งผมทำไม ลูกแก้วทิ้งหัวทำไม
ยังไม่ได้ลองใส่เลยกะว่าจะมาใส่
วันนี้นะคะก็ได้ของจากพี่ๆแฟนคลับมาด้วยนะคะ ขอบคุณที่เอามาให้นะ วันนี้คอนเสิร์ตอันดาลูกแก้วสนุกมาก เดี๋ยวไปคอนเสิร์ตหน้าเจอกันนะคะ แต่เป็น อะไรอะ อะไรกัน เมื่อกี้เป็นอะไรกันงงมาก โอเคบ๊ายบายทุกคน เจอกัน vlog หน้านะคะ
อันนี้ปิดคลิปเลยเหรอ
ใช่ ฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด
ปิดเร็วไป
subscribe ด้วยนะคะ
ปิดเร็วไปเปล่าคุยก่อนได้
กิ้ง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 บ๊ายบาย